ผู้ใดก็พอได้ลูกหลาน
ภาษามากินฟังเว้าซื่อเนาะ
เออ
กินแล้วเฮ็ดงานเป็น
กินแล้วบ่เฮ็ดงาน มันบ่แพงเด้ กินเฮ็ดงาน
บ่ว่ากันสนใจ
นี่ได้อยากไล่เหรอ เดี๋ยวมานั่งเว้าซื่อ
กันซื่อๆ มีก็กับแกล้ม
มีให้มาตามทางผู้เฮ็ดเวียก
กันมันแล้วนะ
มาสองอัน คือเก่าเนาะ บ่มาเติมอีก นะ บ่มีอย่างไร เฮียนสี่อัน ขอมาสองอันมื้อนั้น นี่
นี่หยัง
หยัง
ขอมาอีกสองอันดิ
ติ เป็นสี่แล้วติ
เอาใส่รถไปวัดคนเดียว เฮือนหนึ่งว่ะ สองอันบ่
ข้อยปั๊มกกขาม ข้อยได้เขาเฮ็ดเลื่อยเขียง ข้อยจักสองสามอัน
เพราะว่าเขียง 14 อันเนาะ พี่น้องมาก็อยากได้เขียง ข้อยก็ยกให้ท่านตัว เพราะว่าเรียบร้อยแล้ว
มา มันย่างจ้ะ เขียงหมูเขียงนี่
แต่งงานอีกบ่ล่ะ จังว่าสิเฮ็ดอีก โอ้ เสียเกือบเป็นอาทิตย์นี่ เบิดยานเป็นถุงสอง
ใหญ่หลาย เบิดแล้วคือว่าก็ไปซื้อ ก็ซื้อมาให้ไปซั่น
เอาอยู่ไงมันค่อยคุ้มค่า
เป็นนั่งหลายตัวนี้นะ
ไหน
มีหลายเด้อ เป็นถุงพุ่น
เอาคือว่ามีคนมาฝากซอย เอาคือว่านั่นน่ะ คือมันบ่พอสิได้บด
มันมีซ้ำนี้
เขาบดบ่แล้ว เคียงฮ้าง เคียงฮ้าง
โอ้ เคียงมันฮ้าง
นี่เอาถุงนั่นเป็นหยังมาใส่
ว่าพากันพักร้อนบ่หลายดอก
อันเนี้ย โอ้ย บ่รู้เรื่องเดียว
ไอ้แม่ก็บ่เอาเนาะ ก็วางโลดแล้วเว้ย
บ่รู้เรื่องว่าเอาหยังให้เด้อ
ฝากอย่างเดียวติ
มายาบัวยืนนั่นน่ะเปล่า
บ่ล่ะ พาใส่แล้ว ใส่ได้ยาบัวไปใส่ตู้ไว้ติ
ยาบัวไปใส่ตู้ตัว
เพราะว่าเอาถุงอีให้อีหยังนี่
ได้ยินอยู่เด้อว่าเพื่อนข่อยอ่ะ ข่อยก็ได้ยินเด้อ โอ้ ข่อยก็บ่มีความเขา ข่อยก็เลยย่างหนี
โอ้ มันทำง่ายดอก
กินก็ยับหนี กินคนเป็นแต่คนไทบ้านสว่าง
อันนั้นก็เอาไปเทใส่นั่นแม่นบ่ อันนั้นเอาไปเทใส่หม้อแม่นบ่ดา
เออ นั่น คนไทบ้านสว่างไหม เอิ้นกินบ่
เนี่ย อันหนึ่งอะ น้ำลุงคิดน่ะ
ต้องว่าหมอเอายาแคลเซียมต่ำเสีย แต่ว่าแคลเซียมกินนี่หยังเหลียว
เวลามันทันพอดอก ฟักอีกก่อน
ไว้หมดติ
มันหนักกว่า
เออ ไว้สักก้อนใส่อีกมันค่อย
อย่าลาอ่อนที่เวลา
นี่ตายยังเหนียว
กินเสียเนี่ย